เนาะ
อันนี้ไม่ใช่แฟนนะ คือเรางอนมัน
ไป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 
คือน้องอันนี้คือน้องงอนน้อง
เดี๋ยวก็แผนหนึ่ง แผนหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน
อันนี้เราตัวนี้เพราะว่าเราอยากปลุกร่างเอ็นดูร่างสองนะครับ โอเคไม่ว่าเราไก่นะ คือเราเล่นเอ็นดูไม่เป็นไงเราก็เลยล้มทุกตา คือเราขอโทษนะ ถ้าใครสุ่มเจอเราเราขอโทษนะ คือเราเล่นไม่เป็นไง แต่สิ่งที่เล่นไม่เป็นอย่าง เล่นแต่แม็กซิมเป็นคือแม็กซิมมันชอบกิน แล้วเราก็เอาตัวละครยิง ทำไม เล่นแอนดูมันกดยากขึ้นยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นไรอ่ะ ไม่รู้คอมเมนต์หน่อยนะ น่าจะวิ่งไปทางอื่น
First blood.
แบตเราจะหมดแล้ว ทำไม Wi-Fi มันแหลกจัง มันเริ่มแหลก อย่ามายิงเพื่อนเรานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
Double kill. Triple kill.
ตายหมดเลยอ่ะ ปาดกันไปก็ดี ไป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  มันก็ปาก็ดีบิดูเบอร์ทำไมมันแสงมันไม่ค่อยเห็น เราจะถ่ายคลิปวันนี้วันเดียวแล้วนะทุกคน YouTube มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เจ็บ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  แค่สกิลของ น้อง เคลลี่ยังวิ่งช้า
First blood.
เนี่ย เขาวิ่งแล้ว โอ้ยยิงอะไรตั้งหนาเนี่ยเจ็บกูไหม อุ้ยเนี่ย เป็นอะไรนะ เจ็บจะตาย เดี๋ยวตาย ไม่นะ
Double kill.
ยังไงฉันก็ไม่รอดอยู่ดีเนี่ยหน้าจอมันมืดมาทุกคน
Double kill.
โอ้ยซ้ำศพด้วยโอ้ ได้เสียงปืนไหมทุกคนปังปังซ้ำศพด้วยโอ้ เย่ถ้ามันจะยิงมันจะยิงอะไรเรา ทุกคนคิดดู แย่เกินสังคมเกม ที่ผมไม่ทำ YouTube เพราะว่าผมจะไม่ทำ YouTube อีกเพราะว่านั่นแหละสังคมเกมเป็นแบบนี้แหละ ผมไม่อยากให้มันมีคำหยาบไง ผมก็เลย ไม่อยากทำแล้ว แต่ทำไม อยากให้สังคมเกมกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม เหมือนสมัยก่อนได้ไหม แบบเล่นอัดตัวกันไม่มีดราม่าแบบซ้ำศพกันก็ไม่มีชุบกันแบบสนุกสนานขำๆอ่ะ มันก็แค่เกมจะซีเรียสไปไหนอะทุกคน ว่าปะ
First blood.
แบบซ้ำศพกันด่ากัน ด่าพ่อแม่กันผมไม่ชอบอ่ะ คือมันไม่ดีอ่ะ
ย้อนคลิปกลับไป
เอ้ยทุกคน อ้าย
Double kill.
ผมไม่รอด นี่ทุกคน ไม่นะ โอ้ my god แพ้แน่
Triple kill.
โอ้โหเลือดเหลือ19เอาไว้ทำไมเนี่ยคุณ GM ทุกคน ใครที่จะเติมก็ ระวังพวก พูดไม่ดีนะทุกคน แบบเติมแล้วเล่นไก่อะไรประมาณนั้น เหมือนแบบคนเนี้ยแต่ผมไม่ได้ว่านะผมทำจริงนะ เติมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็เติมนั่นแหละ แต่เติม ไม่เยอะเท่าไหร่ เติมน้อยอ่ะ โอ้ทุกคนโอเคโอ้เจ็บแล้วคุณหมอผมเจ็บ ผมขอโทษคุณหมอคุณหมอ เพื่อนเพื่อน เอ้าแล้วผมไม่ใช้ลูกซอง
First blood.
ผมใช้ปืนอะไรเนี่ยโอ้ my god จะตาย ไม่อย่าพุ่งล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วไม่นะไม่ไม่ไม่ฉันต้องการกองยา ไม่ใช่เดี๋ยวมาได้ไหมเราไม่มี หลังเข้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว
Double kill.
เอาเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเราจบคลิปแค่เท่านี้นะทุกคน ถ้าสังคมเกมดีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะ ผมก็เล่นนั่นแหละ แต่ผมไม่ถ่าย YouTube นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ถ้าสังคมดีขึ้นผมก็จะมาถ่าย YouTube นะ บ๊ายบายครับ อย่าไปด่าคนอื่นนะ กดไลค์ กดแชร์ เอ้ย กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ กิ้งกิ้ง บ๊ายบายครับ ไม่ได้ให้หัวใจน้องนะ